พี่มีดาวอ่ะ ไม่เล่นไกลพี่ผมไล่ไม่ทัน
อ๋องั้นไม่เล่นกันแล้วเดี๋ยวดินให้ นี่เขาโทรไม่ดีเดี๋ยวดินให้
ไม่เอา
เอ้า
ชีวิตดีได้ก็ดี
โอ้พี่ก็เล่นใหม่แล้วอะ
ได้ก็ดี ชีวิตดีได้ก็ดี อ่ะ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  เอ้าไอ้โง่
บอกได้ไหม เบเจ
แตกว่ะ เสียงใหญ่เกินดูไอเว็บที่เสียงยังเหมือนเดิมเลย
อะไรพี่ ผมมันเกิน limit ตั้งแต่เด็กแล้วไงผมโตตั้งแต่เด็กแล้วไงอ่านการ์ตูนเยอะ เรื่องจะเรียนกับความฮักเอา
วยพันไม้
ได้แล้วมั้ง โอ้ยยังไม่โดนเลยที่อะไรเนี่ย ได้
เฮ้ย เดินเวย
มี โอ้โห เก้า damage อะนะ
เฮ้ยแตก
เอ้ยล็อกล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งเหล็กหนึ่ง
ฮัลโหล แตกกูได้ นั่นน่ะ แตกได้หมื่น ไหนอะ
<laughs> ไม่ไหวทำเลย
ภูมิกู เฮ้ยกูได้คืนโอ้ย กลับมาก่อนแบบนึง นี่ไงกูได้คืนหมดจบปะ
ถ้ามันเจอพี่มันจะไม่เล่นกับน้องแต่มันเปิดวิ่งตามมัน เลยสองดันเลยนะ ตั้งมันเกินไปไหนน้อง เปิดไม้ด่าไม่ตั้งหาพ่ออย่างเงี้ยโอ้โห
ได้แล้ว โอ้ยยิงไม่โดนหัว
จบปะจบปะจบ
เออ ขวาที่น้อง มันขัดขัดตาวะเล่นขัดตาวะไอ้เหี้ย
ได้แล้วไปดิไปดิ
ขวาน้อง
วิ่งเลยวิ่งเลยไปอีกดิ
ไม่นึงอีกไม่นึงนี่ไม่นึง
เออ
อืมจบปะ
เออเว้ย
จบ